อู้อู้เกือบเกือบวิทนะครับ ปลาหัวแข็งเกือบวิทนะมากินด้วย เดี๋ยวดองออกวิทมา เมื่อวานนี่ค่อยตึกน้ำน้อยกว่านี้นี่นี่
ได้ไหม
ได้กุ้งสิบตัววังเนี่ยฮะ
กุ้งง่ายเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
สับปูมือนี่
บ่แม่นเอากุ้งกับกาม
จักกุ้งแม่น้ำนี่ล่ะ
นี่กุ้งกับกามยกกระจำนะ
บ่ปูมือได้
เออ
จะมากะ
กามมันยาวเนี่ย
บ่บ่ยาวได้ มีมันหักไข่ได้
สีดำ
เอาเจ้าคือลงลึกบันทึกกงไม้ที่นะฮะ
ก็เดี่ยงเอา
ชนมาแล้วชนทางหน้ามีกงไม้
แปลงอยู่ แปลงไว้ของแน่กูทางไว้
บ่ <laughs> แม่ยักษ์คือว่าพี่ใครอยู่ในเทิงนี่เนาะ เล็ก เล็กตู่แล้ว
ปลาเบ็ดกูอ่ะนะ
ปลายังปลาตะกดบ่
อืม
โห
ปลากูตึกเบ็ดแต่เช้านี่น้ำขึ้นแล้วมันก็บกิน
ปลาลาดก็มีได้ปลาลาดตัวนึงวานนี่ก็ได้คน
นั่นนี่บ่
ได้ห้วย ได้ตึกตะพุ้น คนลงไปเบิ่งรอบพอก่อน
กูจะหาตึกเมื่อกี้นี่เลย
บ่ ข้าวเดียวนะ
ปลาเบ็ดแต่เช้าคักนั่นเราอะ
ดองปึ้ง เด้แม่หลีโอ้ยพระสองผมว่านะ
ตัวเดียว
เมื่อวานก็ดองวิทย์บ่ได้ใหญ่ปานนี้วานดอนนี่ฮะบ่ได้แล้วก็ย่าแล้วค่อย
ว่า โอ้ยเบะมันเดี๋ยวนี้ง่ายสุด
โอ้คักคักกันเนาะ โอ้
ๆ
มันหลม
เอาได้สองแล้ว
บาทเละแหกบาทโอ้เฉพาะหน้าที่จะว่ามันดองขึ้นได้ของเจ้าดองขึ้นดีนะ คือดองขึ้นดูมีง่า เกือบวิทย์
มันดองออกเยอะครับมันสูง
สีดงใหญ่ป่านนี่
คำคำน้ำหัวพี่ดอง
บ่
มันบเกี่ยวได้ง่ายน้อย
เอางาลงฮะ
บเกี่ยว
บ่เกี่ยวเนาะ
มันอยู่กับการโย
ยอซ่าๆจังบ่โดดมันบ่
โอ้ยคือเห็นอะไรจีนโย
ทหารแต่ก็ยังโดดของล่าง
คันจะไปทื่นอึ๊บขึ้นแล้วมันไปสูบต่ำกระโตมันแล้วมันจะพุ่งเลยมันตื่น
เออ มันตื่นก่อน มันต้องมันต้องคิดว่ามันยังอยู่ในน้ำอยู่ลอยแบบนั้น
อืมคานี่คานี่คันตียกแห้งๆดังๆเนี่ย
ตื่น
มันไปละ
โดดละ
เขายกขึ้นมันจะดองในหิมข้าวเลยถือว่ามันไปแล้ว
เออ เออ <laughs> โอ้ยมาเรื่อยๆเด้อนำ
หลายปีละบ้างห้วยกูตกใจเพื่อกูนั่งกูนั่งติดเบ็ด
พยายามมันป่า
น้ำขึ้นซ้ำนี่แหละนี่แบบนี้เลย
เออ
โอ้ยอยู่ปลูกลูกใช่เนาะ
<laughs> ไม่อยาก
บักนิด
<laughs> คน
ตำรวจไล่โตลงตะปูลอยไปน้ำ
คนนี้
เออ
ว่าไปเลย
หลายปีแล้ว
ตำรวจไล่
ตำรวจไล่ยา
<laughs>
นุ่งผ้าขนหนูข้ามทง ไปก็ไปขึ้นมาป้าห้วยคันเห็นตำรวจจะบอกคนจะบอกไม่ว่าคนมานี่เนาะ เออ เอาไล่ห้วยเนาะ โอ้นุ่งผ้าขนหนูลอยเห็นตะคอปังล็อกปังล่องปังล่องมา แล่นลงกระเทียมสวยนะ
สายนิดวะ เอาโยนดุได้ดุ
เออ
ดอกปึ้งมิจัด ปาตะโปมี
ลุ้น เดี๋ยวลุ้น
มิจัด
เออ
อู้ อู้ เกือบเกือบวิทนะครับ ปลาหัวแข็งเกือบวิทนะมากินด้วย เดี๋ยวดองออกวิทมา ปลาหัวแข็งนะครับ เปลี่ยนแนวนะครับวันนี้มาตึกสะดุ้งนะครับ ปลาหัวแข็ง มันว่านเฮบ่ได้นะครับวันนี้น้ำมันขึ้นมาทุกทางนะครับ อันนี้คือปลาห้วยนะครับ จุดจุดแม่น้ำฟังพุ่นมากะน้ำหลายนะครับต้องตึกยอสะดุ้งอย่างเดียวนะครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บเก็บเต็มไปเรื่อยๆนะครับ อืม ปลาตะโปครับปลา ตะโปนะครับ ตะโปใหญ่มาแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ ปลาตะโป
น่าสิโทรบอกเขาถือ
เอ้า จะหามาโยนี่ได้นี่ฮะ อืมอืม อืม ปรากฏว่า อุ้ยเงียบแทน จะแทงมือแล้วครับทีนี้ ปากกดนะครับ โอ้ย เงียบจะแทงมือ นี่อืมแทงขึ้นได้ ยากเลยทีนี้ มันมีเงี้ยงนะครับ มันแทงมือนะครับ อันตรายนะครับบ่มีถุงมือนะครับ ปรากฏ ปลาเข้ามาว่อนบาดเลย อืมข้างเดี๋ยว ไหลลงที่นี้ เออมันมีเสีย ของเก่า ดูมันจะจนเละ